สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องลึกเลขไม่ลับ ที่จะนำเสนอถึงเรื่องราวตำนานความเชื่อเรื่องลึกลับ และเรื่องราวแปลกประหลาดต่างๆสำหรับนักคำนวณเลขเด็ดและคอหวยทุกเพศทุกวัย โดยเรื่องราวของวันนี้นั้นจะเป็นเรื่องของอะไรได้โปรดติดตามชมกันได้เลยครับ ศาลแม่นาค เชื่อว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักตำนานของแม่นาคหรือที่คนทั่วไปมักเรียกติดปากว่าแม่นาคพระโขนง ตำนานที่มาจากเรื่องจริงเกี่ยวกับความรักอันมั่นคงและโศกนาฏกรรมอันน่าเศร้าจนกลายเป็นหนึ่งในเรื่องราวความรักอันยิ่งใหญ่ที่มีการถ่ายทอดในรูปแบบของภาพยนตร์ละครมาหลายรุ่น อีกทั้งยังมีศาลที่สร้างขึ้นมาให้คนทั่วไปเข้ามาเคารพบูชากราบไหว้และขอพร โดยการสร้างศาลแม่นาคนี้ไม่ใช่สร้างเพียงแค่เพื่อสักการะความรักอันยิ่งใหญ่ของแม่นาคเท่านั้น ส่วนหนึ่งมาจากตำนานความเฮี้ยนที่หลายๆคนก็รู้จักกันดีของเรื่องราวตำนานของแม่นาคพระโขนงที่เป็นเรื่องอาถรรพ์ลี้ลับเล่าต่อกันมาจนถึงปัจจุบันเรียกได้ว่าเป็นเรื่องเล่าตำนานที่โด่งดังที่สุดของเมืองไทยอีกเรื่องหนึ่งเลยทีเดียว โดยศาลแม่นาคนี้ตั้งอยู่ที่วัดมหาบุตรหรือที่มักนิยมเรียกกันอย่างติดปากว่าวัดแม่นาคพระโขนงโดยวัดมหาบุตรนี้ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2305 ในช่วงสมัยอยุธยาตอนปลายโดยศาลแม่นาคหรือศาลย่านาคจะอยู่ที่ท้ายวัดและเปิดให้คนทั่วไปเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาทุกวันตั้งแต่ 6 โมงจนถึง 2 ทุ่มและวัดมหาบุตรเองก็มีกิจกรรมให้ทำมากมายทั้งการทำบุญไหว้พระถวายสังฆทานหรือการให้อาหารนกอาหารปลาริมคลองด้วยชื่อเสียงของศาลแม่นาคและวัดมหาบุตรนี้เองทำให้ผู้มีความเคารพศรัทธาแห่แหนเข้ามาเยี่ยมเยียนสถานที่แห่งนี้อยู่เป็นประจำ และสิ่งที่ผู้คนส่วนมากเข้ามาอธิษฐานขอพรกับศาลย่านาคนี้ก็มักจะเป็นขอพรในเรื่องความรัก ขอโชคลาภขอลูกและการเกณฑ์ทหารว่ากันว่าการอธิษฐานขอสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นนี้มักจะได้ตามที่ปรารถนาเสมอโดยเฉพาะความรักลูกและการเกณฑ์ทหาร และอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือการขอถึงโชคลาภเลขเด็ดโดยที่เป็นที่รู้กันของคอหวยว่าศาลแม่นาคนี้ให้โชคและเลขเด็ดค่อนข้างแม่นยำเป็นอย่างมากจนมักจะเป็นกระแสการขอหวยที่นี่อยู่เป็นระยะระยะโดยเลขเด็ดส่วนใหญ่ที่มักจะได้ไปก็คือ 0 1 3 4 และ 6